โหลเช็คเช็คก็สวัสดีนะครับผมก็ไม่น่าจะได้ยิน มารีวิวรวมทั้งชุดสามชุดนี้ให้ชมกันนะครับ เป็น ในตระกูลของลานดึงเบาแท้ทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่สั่งทำเข้ามาทั้งๆที่ยังไม่เห็นเครื่องกันนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับทั้งที่ ไว้ใจกันแล้วก็ สนับสนุนกันเรื่อยมานะ ก็ลูกค้าเก่าทั้งหมดเลยนะครับที่รับไปทั้งหมด ก็เป็นลูกค้าที่สั่งเครื่องที่หนึ่งเครื่องที่สองนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องที่สามกันทั้งหมด ในตระกูลของ Rabbit ดึงเบานะครับมีตัวโรบินนะครับอีกตัวหนึ่งตัวนั้น มาดูชุดแรกนะครับตัวนี้ ตัวนี้ครับเป็น Rabbit นะครับ เอ็น บี สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ เอช นะครับขีดสอง ก็เป็นเครื่องยนต์ของโรบินโดยตรงนะครับ ใช้พวกเสื้อสูบรหัสตัว อี ซี ศูนย์ สี่ อี นะครับ ในส่วนคลิปแยกทั้งหมดผมจะทำให้นะครับทดสอบแยกนะครับนี้มารีวิวให้ดูตัวเต็มนะครับ ก็เปลี่ยนถังน้ำมันใหม่ครับถังแท้ไอ้ถังเต็มใบของมาเทนครับ ถังเดิมมันแตกนะครับ นี่ครับ มาดูตัวเครื่องครับ ผมทำอะไรให้บ้างตัวเครื่องยิงทรายน้ำทั้งหมดนะทั้งชุดตัวเครื่องไม่ผ่านะครับคาบู Mikuni สวยกริบครับนี่ครับ Mikuni Mikuni สวยมากชุดนี้แล้วก็มีในส่วนของชุดหางเก็บงานให้ใหม่หมดต้องกดคลัตช์ยิงทรายน้ำให้เช่นกันนะครับประกับแฮนด์ยิงทรายน้ำนะครับ นี่ครับ ตัวชุดแฮนด์นะครับลูกค้าอยากได้เป็นตัว อิสระนะฮะใช้ง่ายหน่อยเขาชอบแบบนี้ก็จัดแบบนี้ให้ ไม่เกี่ยงครับมีของก็จัดให้ครับ มาดูในส่วนของติ๊กเกอร์ครับนี่ครับ ติ๊กเกอร์ยังสวยสมบูรณ์นะครับก็มีรอยถลอกครับปกติการขนส่งญี่ปุ่น นี่ครับ หัวเกียร์ก็ถือว่าสวยสมบูรณ์นะชุดนี้ มาดูรูปแบบตัวเครื่องนะครับ <coughs> เครื่องยนต์ก็ สี่สิบซีซี นะครับชุดนี้ ชุดนี้ก็ เป็นเครื่องที่สามของพี่ที่สั่งเข้ามานะครับ ต่อไปมาดูตัวที่สอง ชุดนี้ก็ถือว่า rare item เช่นกัน เป็นในรุ่นของ Rabbit นะครับ เอ็น บี สี่ สาม ศูนย์ เอช สอง นะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าสวยตัวนี้ก็เป็น มือหนึ่งที่ผมซื้อเครื่องมานะครับเป็นตัวคาบูผ้าปั๊มที่เห็นกันนะครับ แต่ตัวเครื่องผมไม่ได้เอานะครับ ผมเปลี่ยนตัวเครื่องทิ้งเลยยกชุดเสื้อสูบกันลายแล้วก็คาบูปากสิบห้าเข้าไปนะครับตัวนี้ ในส่วนตัวนี้นะครับสมบูรณ์นะสมบูรณ์แบบนะครับตัวนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์แบบถังแท้เต็มใบครับตัวนี้ถังแท้เต็มใบ มาดูตัวเครื่อง นี่ครับ ตัวเครื่องยิงสายน้ำทั้งหมดนะครับ คลิปคลิปอย่างนี้คาบูปากสิบห้าครับนี่ครับ ปากสิบห้าก็ยิงสายน้ำไม่เช่นกัน นี่ครับ แต่นี้ไม่ได้ยิงสายน้ำเดิมเขาเป็นอย่างนี้นะครับ เดิมเขาเป็นอย่างนี้เลย มาดูในส่วนของชุดหางครับ ประกับแฮนด์ ลูกค้าอยากได้มือเร่งนะครับ แบบนี้นะครับ งานมาเทียนสีฟ้าก็จัดให้เลยครับ ดูในส่วนติ๊กเกอร์นะครับนี่ครับติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์สวยงามนะครับ มีรอยถลอกนะครับธรรมดาหัวเกียร์สวยสมบูรณ์นะครับ นี่ครับหัวเกียร์ หัวเกียร์ ก็เครื่องชุดนี้ถือว่าเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับของผม เป็นท็อปสุดแทบในท็อปสุดใน เจ้ารานด้วยนะครับ เครื่องตัวนี้เสียง ก็เดี๋ยวทำคลิปแยกให้ชมกันนะครับ อีกชุดหนึ่งในส่วนของเครื่องชุดนี้นะตัวกลาง ก็มาดูในส่วนของตัวที่สามนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ลงโพสต์นะครับ ก็เครื่องนี้ลูกค้าก็ยังไม่ได้เห็นเสียงยังไม่ได้เห็นรูปเห็นอะไรแล้วก็จัดเป็นเครื่องที่สามให้นะครับ ก็ขอบคุณไว้ใจนะครับที่สั่งกันเข้ามา ตัวนี้ก็เป็น Rabbit นะครับ สามห้าศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ รหัสสามนำหน้าแต่ว่าตัวเครื่องยนต์เป็นสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ถังแท้เต็มใบเดิมนะครับ ติดมาทั้งชุดเลย ทั้งชุดของเขาเลยนะ ตัวครอบเสื้อทั้งหมดชุดสีนะเป็นแท้เดิมหมดครับ ชุดสีแท้เดิมนะครับ ดูครับ ดูได้ครับ ชุดสีแท้เดิมทั้งหมดเลย ไม่มีเปลี่ยนไม่มีอะไร มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้ครับ มาดูในส่วนคาบู Mikuni ตัวนี้สวยกริบนะครับ Mikuni สวยมากนะครับนี่ครับ เครื่องตัวนี้ทำรีวิวแยกให้เต็มๆอยู่นะครับ ค่อยชมกัน ในส่วนของหนังกันร้อนนะครับนวมกันร้อนแท้เดิมครับ แท้เดิม นวมยางมือเร่งแท้เดิมครับนี่ครับ มาดูในส่วนหัวเกียร์ ยู เอฟ โอ ญี่ปุ่นนำเสนอแล้วสวยจัดตัวนี้ สวยมาก นิ่งด้วย นิ่งๆเลย มาดูในส่วนของนี่ครับติ๊กเกอร์ หัวหางตรงรุ่นครับไม่มีสับเปลี่ยนครับโรบินครับ เอ็น บี สามห้าศูนย์ศูนย์ เอช ประกับแท้เดิม ดูในส่วนมือเร่งครับนี่ครับ นิ่มๆเร่งนิ่มๆชุดนี้ ชุดนี้ก็สามชุดนี้ก็ ถือว่าเอาเรื่อง ก็ขอบคุณสำหรับที่สั่งเข้ามานะทางทาง สามชุดนี้ยังไม่ได้เห็นเครื่องสักคนเลยนะฮะ ก็ โอนจ่ายเสร็จสรรพหมดทุกอย่างครับ ผมก็ดำเนินการให้ ก็นี่คือรูปแบบตัวเต็มที่ผมทำให้นำเสนอให้นะครับ ก็เครื่องแต่ตัวทำทีละตัวเช็คทีละตัวทีละตัวนะครับ เพื่อ อะไรมันจะได้ไม่สับกัน แล้วก็มันจะได้จบงานทีละตัวทีละตัวไป ก็ขอบคุณนะครับ ทั้งผู้ติดตามทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องเครื่องโรบิ้นนะครับ ก็ติดต่อปรึกษาได้ครับ ผมไม่เกี่ยงครับว่าจะซื้อจากที่ไหน ผมให้ คำปรึกษาได้หมดครับ ทั้งการใช้งานเครื่อง หรือการหาอะไหล่นี้ครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับให้ชม นี่ครับ ตัวที่หนึ่งก็สวยกริบครับ ตัวที่สองก็รุ่นท็อปครับนะครับ ท็อปสิบเลยครับตัวนี้ ตัวที่สามตัวนี้ก็แท้เดิม ตัวนี้กดสั่งญี่ปุ่นมาครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็โอเคครับ